เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา เจ้าชายสิทธัตถะได้ครองตน ครองคน และได้ครองเรือน เมื่ออายุ 29 ปี ทั้งที่มีความสบายพร้อมไปทุกอย่าง มีปราสาทสามฤดู มีคนใช้เป็นร้อยเป็นพัน วันหนึ่ง ท่านได้เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวช เห็นถึงความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เกิดคำถามฉุกคิดขึ้นว่า ทำไมเราต้องแก่ ทำไมเราต้องเจ็บ ทำไมเราต้องตาย เราเกิดมาทำไม ท่านเกิดความกลัว อาจกล่าวว่าแทบลงแดงกันเลยทีเดียว จิตใจเด็ดเดี่ยวไม่เหลียวแลอะไรเลย มุ่งออกจากวังสู่ป่า นั่งภาวนาสู่ทางพระนิพพาน ดังกลอนที่ว่า สุทโธทนะและมายา ของนครากบิลพัส ลุมพินีมีลมพัด คลอดอุบัติโอรสชาย 5 วันนั้นตั้งชื่อเลี้ยงพราหมณ์ลือทั่วทั้งหลาย สิทธัตถะชื่อชาติชาย มารดาตายเมื่อ7 วัน ประชาบดีผู้เป็นน้ารับเมตตาเลี้ยงดูพัน 7 ปีเข้าเรียนกันกับครูท่านวิศวามิตร อายุได้ 16 ปี มีคู่ดีที่ถูกจิต ชื่อพิมพามาอยู่ชิดร่วมชีวิตกันนานมา มีโอรสชื่อราหุลชื่นอบอุ่นกันทั่วหน้า 29 ปีหนีอำลาจากพาลาออกบวชตัว ภายหลังบำเพ็ญจิตจึงถูกทิศที่มุ่งหมายปัญจวัคคีย์หนีทุกรายพระสบายได้รู้ดี อายุได้ 35 ตรัสรู้ค่าสูงส่งสีขึ้นเดือน 6 เพ็ญสวยดีณถิ่นที่พุทธคยา เดือน 8 ขึ้น 15 ค่ำประกาศธรรมล้ำคุณค่า โกณฑัญญะขอบรรพชาก่อนใครมาออกบวชตัว อายุ 80 ปี ปรินิพพานที่สารวัน กุสินาราคือเมืองนั้น ปัจจุบันเรียกกาเซีย สุภัททปริพาชก ปัจฉิมสาวกก่อนพุทธเสีย พุทธประวัติที่อินเดียทุกคนเคลียร์เข้าใจเทิน ถ้าไม่มีพระพุทธองค์ในวันนั้น จะไม่มีพระพุทธศาสนาในวันนี้ และนั่นคือไม่มีเราที่จะได้เห็นความจริงของโลกและชีวิต อย่าปล่อยโอกาสแห่งการพบพระพุทธศาสนาเป็นการผ่านพบ ผู้ฉลาดควรฝึกตนดำรงตนให้ดีมากๆ เพื่อเป็นแผนนำทางที่ปลอดภัยในสังสารวัฏจนกว่าจะพระนิพพาน เราเวียนว่ายตายเกิด นับภพนับชาติไม่ถ้วน จะมีสักกี่ชาติที่เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ขอเจริญพร